ถูกหรือเปล่า โอเคไหมโอเค บวกหนึ่งสิบวกหนึ่ง โอ้ยอะไรอ่ะก็ฉันบนสุดก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอโอ้เกมขี้โกงมากๆเลย สวัสดีค่ะกลับพบกับนิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นิวนะคะก็อยู่ในเกม Roblox นะคะ โอ้โห มาในร่าง อาร์ สิบห้า นั่นเอง วันนี้นะคะนิวก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Are You Smart นั่นเองนะคะ คุณฉลาดหรือโง่ <laughs> จริงๆนะคะใน map นี้นะคะ ก็คือมันจะให้เราเนี่ยตอบคำถามนั่นเอง ถ้าเกิดเราตอบคำถามไม่ได้นะคะอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย มันให้เลือกไอศครีมนั่นเอง ไอศครีมอยู่นี่อยู่นี่เขาเลือกเขาเลือกนี่อ่ะเขาเลือกก่อนอ่ะนี่ค่ะ ถ้าเกิดเราเลือกไอศครีมปุ๊บ เราจะไม่โดนยิง นี่มันจะมีนี่นี่นี่โอ้โห อ้าว น้องชมพู่ทำไมไม่เลือกไอศครีม แตกไปเสี่ยงๆเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยต้องตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะไม่โดนไอ้เจ้านั่นยิงนั่นเองนะ มันเป็นปืนเลเซอร์เลยนะคะเนี่ย อะไรอ่ะ never in the same place twice what อ๋อ มันถามว่า โอเค เราตามเขาด้วยกันนะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งมากมาย โอเค น่าจะถูกนะ เอ้ย อะไรอ่ะ เอาไว้ <laughs> ตายยกครัว <laughs> อะไรนี่ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ อ่า light blue เอาแสงสี เอ่อ ฟ้าใช่ไหม ฟ้า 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 ตรงนี้มันให้เราเลือกแสงสีฟ้านะคะ หรือเปล่า น่าจะใช่ดิ blue ก็ต้องสีฟ้า สีม่วงมัน purple นะคะ ถูกไหมอ่ะ ถูกเปล่า โอ้ย เอา อะไรเนี่ย ก็เลือกแสงสีฟ้าแล้วนี่นะ หรือว่ามันต้องเลือกทุกแผ่น โอ้ย ตายสองรอบแล้ว อะไรน่ะ Face the west อ่ะ ทิศ ทิศเหนือ เหนือ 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 เอ้ย เลือกไม่ทัน ทำไมมันไวจังเลยอ่ะ เลือกไม่ทันน่ะ เอาเฮ้ย รอด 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 แสดงว่าเมื่อกี้เราเลือกทันนะคะ ไปเหยียบทางทิศเหนือทันนั่นเองนะ โอเค อ่ะ อันต่อมานะคะ ให้จับรูป เสือ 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 เสือดาว นี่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 อึ๊บ เฮ้ย เอาสิ ถูกไหม ถูกไหม เฮ้ย เราไปเลือกอันนั้นแล้วว่ะครูไปเหยียบเสือดาว โอ้โห เออเมื่อกี้นิวไปเหยียบรูปเสือดาว ตายเลย อ่ะ โอเค อันต่อมาเป็นอะไร ให้จับรูปอะไรอ่ะ ก๊อป ลูกก๊อป ลูกก๊อปอยู่ไหนอ่ะ นี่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 เอ้ย นี่เลย อย่าไปเหยียบผิดเด็ดขาดนะคะ มันงั้นมันนับไปเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนไม่ได้เลยนะคะ น่าจะรอดนะอันนี้ อึ๊บ โอ้โห รอดนะคะ ครั้งนี้รอดเกือบทุกคนเลยนะคะยูโอเค อันต่อมาคืออะไร อ้าว ตอนนี้มันพักช่วงโฆษณาหรือไงเนี่ย น่าจะพักช่วงโฆษณานะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออยังไง อ่ะตอนนี้เราก็รอนะคะนี่ค่ะมันจะบอก ไอ คิว นะคะว่าตอนนี้นิวมี ไอ คิว หรือว่าความฉลาดนะคะอยู่ที่สอง แล้วมันก็สามารถเอา ไอ คิว เนี่ยมาซื้อสัตว์ในเกมได้นะคะแล้วมันจะช่วยเราเนี่ยอัพ ไอ คิว ด้วยนั่นเองคือตัวนี้นั่นเองนะคะโอ้โหแจ่มมากๆเลยนะคะอุ้ยมีฮิปโปด้วย แต่ว่าตอนนี้ ไอ คิว ยังน้อยอยู่เลยอะตอนนี้มันกำลังพักเบรกอยู่ <laughs> เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้เป็นแลบนะคะแลบของอะไรศาสตราจารย์เหรอ กดเข้าไปได้ไหมอุ้ยไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวตายนะคะแล้วก็อันนี้เป็นบอร์ดอุ้ยทำไมวิ่งไวอ่ะ อันนี้เป็นบอร์ดของเอ่อคนที่มี ไอ คิว สูงที่สุดนั่นเองนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหก ไอ คิว เฮ้ยอะไรมาแล้วแล้ว อะไรให้ยืนใกล้ทหาร ทหารอยู่ไหนอะทหาร เฮ้ยไม่เห็น เอาทหารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ทันแล้วโอ้โหเมื่อกี้ไม่เออโอ้โหเมื่อกี้มองไม่เห็นทหารอ่ะจะตายกี่รอบเนี่ยพี่นิวฮะผมว่าเราตายบ่อยมากเลยนะคะ ใจเย็นเหมียวชักเรายังไม่คล่อง อ่าให้จับรูป พูม่าเสือเสือพูม่า ตัวไหนตัวตัวไหนพูม่าทุกคน ตัวตัวนี้ว่าเอาเราเลือกตัวนี้แล้วกันนะเราไม่รู้ว่าพูม่าคือตัวไหน โอ้โอ้รอดด้วยนะคะโอ้โห ไม่คิดว่าพูม่าที่เราเลือกมาที่เรามั่วๆมันจะถูกอันนี้อะไรคะทัดเดอะอ่าเบสบอลเหรอเบสบอล beach ball นี่นี่นี่อยู่ชายหาดเป็นบอลชายหาดนะคะวอลเลย์บอลชายหาดใช่ไหมใช่ดิใช่ใช่ใช่ ใช่ไหม โอ้โอ้โหมีคนตายแค่คนเดียวนั่นเองนะ เอ่อ touch noob left arm touch noob แขนข้างขวา ขวาเอ้าโอ้โหใครดันมาถูกหรือเปล่าเนี่ยไอ้ไอ้ปีกนี่มันดันไปอะผิดแน่ๆเลยอะเราไม่ถูกไหมอะ อุ้ยถูกด้วยนะคะ เออขอบคุณมากนะเจ้าปีกแดง นายช่วยเราไว้เราไม่ได้ว่านายนะเมื่อกี้เอ่อทัชมานะคะดาวดาวเนี่ย ดาวอะไรอันนี้เปล่าไม่รู้เราจับอันนี้ก่อนแล้วกันนะเราเราขอตามนะ ใช่หรือเปล่าอ่ะโอ้ใช่ด้วยค่ะโอ้โอเค ถ้ามันขึ้นบวกหนึ่งมาแสดงว่าเราเนี่ยถูกนะคะ แหมเจ้าปีกแดงนี่เก่งจริงนะคะเราขอตามนายแล้วกันนะ <laughs> อ่า you can reach countdown นะคะ stay but not อะไรเนี่ยถ้าคุณ countdown countdown เอาเอานี่แล้วกันนะเราเราเอาผิดไว้ก่อนนะเราเราก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะแต่ว่าเราก็ตามนาย ถูกไหมอ่ะถูกด้วยโอ้โห เจ๋งปะล่ะลอกข้อสอบ การลอกข้อสอบพี่นิวเนี่ยถนัดมากเลยนะคะขอบอกอ่ะอันนี้มาแล้วนะคะ Don't press ห้ามกดปุ่มอะไรอะ Don't press ห้ามกดปุ่มคือห้ามเราเนี่ยโดนปุ่มนะคะไม่ว่าปุ่มอะไรก็ตามก็ก็ยืนอยู่นิ่งๆไง ก็ไม่ได้ไปโดน ก็ไม่ตายแล้วปะวะ ใช่ไหมน่าจะใช่นะคะก็ไม่น่าแบบว่าไปโดนปุ่มอ๋อใช่นะคะคือเราเนี่ยก็ห้ามเดินไปโดนปุ่มฟ้านั่นเอง อ่ะอันต่อมานะคะ เอ่อ orange ให้กดปุ่มอะไรวะเฮ้ยอ๋อให้กระโดดเหรอนี่ไงหนึ่งสองเฮ้ยเดี๋ยวนะสามให้กระโดดแบบว่าไปบนปุ่มเนี่ยสิบทีนะคะ ถ้าเกิดไม่ถึงสิบทีกี่ทีเนี่ยนิวก็ไม่ได้นับนะ อ่ะเราก็ตามนี้ไปอ่ะหมดเวลาแล้วโดนไหมเนี่ย ว้า โดดไม่ถึงสิบทีตายเลยอุ้ยตอนนี้เราเพิ่มมาเป็นหก ไอ คิว แล้วนะคะเจ๋งมากๆเลยอ่ะพี่นิวฮะสู้ๆนะคะหก ไอ คิว แล้วฮะใช่ไหมจ๊ะเย้อ่านี่นะคะมันให้อะไรเนี่ยจับหัวนูบอ้าวจับหัวจับหัวก็ตรงนี้สิหัวหัวก็มีแค่หัวเดียวนะคะอ่าอันนี้ง่ายมากเลยนะคะถูกไหมถูกไหม ถูกนะโอเค ยูฮูได้อีกหนึ่งแต้มนะคะเอามีคนผิดด้วยเหรอเนี่ย โอ้กระเด็นกระเด็นโอ้โหชิ้นชิ้นส่วนกระจายเลยนะคะอะไรอ่ะ Don't stand on ice อย่ายืนบนน้ำแข็ง ก็ไม่ยืนอยู่บนน้ำแข็งอ่ะก็ยืนบนทรายอ่ะก็ถูกเดเออเฮ้ยได้มาแล้วหนึ่งแต้มโอ้โหไอคนนี้ไปยืนบนน้ำแข็งนะคะนิวโอ้ยโอ้โห พลังแบบว่าปืนรุนแรงมากนะคะ อ่าให้จับผ้าอ่าบาสเกตบอล อยู่ไหนเอ่ยอ่ะนี่ไงช่วยแอปโอเคง่ายมากอันนี้ง่ายมากอ่า ให้เราเนี่ยไปเลือกผ้าบาสเกตบอลนั่นเองนะคะอันไหนง่ายมันก็ง่ายจริงๆนะคะ อันไหนที่เราอ่านไม่ออกเนี่ยก็คืออ่านไม่ออกโอ้ตายต่อหน้าต่อตาโอ้ โอ้โหเราไม่ได้แบบว่าผิดนะเนี่ยระเบิดมาโดนเรามันให้อุ้ยอันนี้มันห้ามขยับนะคะใครขยับนี่ตายแน่ๆเลยนะคะ อยู่เฉยๆนะคะอย่ามาชนนะเหวย พี่นิวคะถ้าเกิดคนมาชนเราละคะโอ้เราก็จะจะอาฆาตแค้นนั่นแหละเหมียวชักอ้าวขยับทำไมอ่ะ หรือว่าอยากตายคนนั้นคืออยากตายใช่ไหมเลยขยับโอ้โหกระโดดใหญ่เลยกระดึงกระดึงกระดึงนายไม่น่ารอดอะเราว่าดูท่าแล้ว อ่าท้าทายอำนาจมากเลยนะคะโอ้โหตายโอ้โหตายเกือบ อะไรอ่ะก็ <laughs> รอดคนเดียว คนอื่นก็ไม่ได้ขยับไม่ใช่เหรอทำไมนิวรอดคนเดียวเออมันให้เราเนี่ยปีนขึ้นไปบนโอ้ให้ปีนขึ้นไปบนสูงสุดนะคะนี่ไงให้ปีนเขาขึ้นไปบนชั้นสูงสุดแน่นอนในนี้แน่นอน อ่า ถูกหรือเปล่าโอเคไหมโอเคบวกหนึ่งสิบวกหนึ่ง โอ้ยอะไรอ่ะก็ชั้นบนสุดก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอโอ้เกมขี้โกงมากๆเลยพี่นิวฮะเกมมันขี้โกงหรือเปล่าฮะนั่นสิเหมียวชักอะไรเนี่ยทัดอุ้ยเมื่อกี้เราไปโดนไอ้ลูกนี้แล้วนะคะได้หรือเปล่าเนี่ยอุ้ยไม่ทัน <laughs> โดนยิงแน่ๆเลยมันบอกว่าให้ทัดดาวอะไรเมอร์คิวรีเมอร์คิวรีนะคะนิวก็ไม่รู้กันว่าดาวเมอร์คิวรีหน้าตาเป็นยังไง โอ้ตายเลย <laughs> ตายไปถึงเสียงเลยโอเคอันต่อมานะคะ ให้จับภาพอะไรเนี่ยชีชีชีต้าเอ้ยเดี๋ยวนะชีต้าชีตาคือตัวเอ้ยนี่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 ใช่ไหมชีต้าคือตัวนี้ ใช่หรือเปล่าอ่ะไม่รู้อ่ะใช่ไหมอ่ะ โอ้ใช่ด้วยนะคะ โอ้โหอ๋อถูกคนเดียวเลยเหรอเนี่ย ตายหมดเลยนะคะ ชีต้านะคะ ถูกถูกอ่ะ ให้กดปุ่ม อ่า follow order อะไรเนี่ยสองหนึ่งห้าสามสี่สอง สองอันนี้สองสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ห้าอ่ะ อันนี้ค่ะห้าสาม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 สี่โอ้ ทันไหมเนี่ยโอเค ทันนะคะสองหนึ่งห้าสามสี่คือมันต้องเรียงกันนะถึงจะถูก มาลุ้นกัน โอเค รอดยูฮู ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อ่ะ อันนี้รอดนะคะ อุ้ยมีคนตายด้วยนะคะ อันต่อมานะคะ ให้จับพระอาทิตย์พระอาทิตย์ดวงไหนอ่ะ อุ้ยดูนู่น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 พระอาทิตย์ อึ๊บเอ้ย โอเค นี่แหละคือพระอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างอื่นไม่ได้นะคะ โอเค แน่เรียบร้อยยูฮู ได้มาแล้ว โอเค ให้จับอ่ารูปอะไรนะทวิตตี้อ้าวนี่สิ นี่ทวิตตี้ นี่ตอนเด็กนิวชอบมากเลยนะคะ เจ้าทวิตตี้ตัวนี้เป็นลูกไก่หรือลูกเจี๊ยบนี่แหละ โอเค ถูกนะคะ อ่ะ อันนี้ง่าย ๆนะคะ ไม่ยากไม่ยาก โอเค ให้ยืนใกล้ๆกับเชฟ เชฟอยู่ไหน เอานี่ไงนั่นไงนั่นไงเชฟ เชฟ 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 นี่ค่ะยืน โอ้โห อย่ามาขัด อย่ามาจะยืนใกล้เชฟ อย่ามา นี่ค่ะ ยืนติดเลยนะคะ เชฟอยู่นี่ เชฟ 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 โอ้ย โอ้โห แย่งกัน แย่งกันใหญ่เลย โอเคค่ะสำเร็จนะคะ ตอนตอนนี้เราก็ยืนใกล้เชฟได้เรียบร้อย ให้เรากระโดด กระโดดเข้าไว้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่กระโดดเนี่ย ตายนะคะ กระโดด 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 กระโดดจนกว่าเวลาจะหมดนะคะโอ้ยถ้าเกิดเราไม่กระโดดเนี่ยรับรองโดนยิงแน่ๆ กระโดด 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 โอเค เรียบร้อยยูฮูบวกหนึ่งแล้ว โอเค อ่าโอเคค่ะ วันนี้นะคะนิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ได้มาเล่นในแบบนี้ก็โอ้โหสนุกมากๆเลยนะคะ You are smart คุณฉลาดหรือโง่นะคะ รวมๆแล้วก็กึ่งๆนะคะนิว <laughs> วันนี้ไปแล้วค่ะกับเหมียวช้างนะคะ บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ โอ้ย ประตูทางออกอยู่ตรงไหน เอ้ย มันมาอีกแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โหไปดีกว่านะ ก่อนที่มันจะยิงเราเว้ย